ป้ากินข้าวสองคำป้าแน่นละแน่นตรงลิ้นปี่ แล้วก็ชายโครงข้างขวาหายใจไม่อิ่ม ก็ลองกินดูประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ก็ดีขึ้น ปัจจุบันก็อายุ 66 ค่ะทำอาหารตามสั่ง อาการมันแน่นตรงลิ้นปี่ แล้วก็ชายโครงข้างขวาแน่นมันหายใจไม่อิ่ม ป้ากินข้าวสองคำป้าแน่นละคือว่ามันจะอยู่ตรงนี้ป้าจะไปกินกรดไหลย้อน มันก็ไม่หายมันก็จะแน่นขึ้นแน่นขึ้น ป้าก็ทำงานไม่ได้เลยพักนั้น ไปหาหมอไปอัลตราซาวด์ดูว่าไขมันพอกตับค่าตับสูงนะ 390โอ้เขาบอกว่าลดไขมันไขมันอยู่แค่นี้เอายาตัวเก่าที่หมอจ่ายมากินไม่ดีเลย นอนก็ไม่หลับแน่นจุกอยู่งั้นอ่ะตายแน่งานนี้ป้าก็กลัว อาจจะเป็นมะเร็งได้ ดูในโทรศัพท์รีวิวที่พัดเขาก็อาการเหมือนเราเหมือนกันหรือว่าก็ลองซื้อดูกล่องนึงอ่ะก็ลองกินดูประมาณอาทิตย์นึงอ่ะก็ดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆหายใจอิ่มแบบว่าท้องมันไม่แน่นไม่จุกไม่เสียดตรงชายโครงเนี่ยนอนหลับก็ลองทานดูค่ะ ถ้าใครเป็นอาการเนี้ยเนาะพี่พัดดีมากเลย ขอบคุณมากๆเลยที่มีพัดตัวนี้มาช่วยชีวิตป้าไว้อะ